วางไว้ข้างตัวนะครับผม
สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับผมแบงค์ช่อง Bankza Channel ปิ้งประจำนะครับผมกลับมาพบกับรีวิวน้ำหอมอีกเช่นเคยนะครับผมเป็นการรีวิวที่รีวิวแต่ละครั้งผมต้องมีปัญหาก็คือสุขภาพทุกคนผมเป็นโรคภูมิแพ้เนาะแล้วก็ไม่เข้าใจเหมือนกันเวลาที่จะรีวิวอ่ะมันคันจมูกทุกครั้งเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นก็ฟังเวอร์ชันอู้อี้ไปก่อนนะครับผมโอเคถ้าคุณสังเกตดูนะครับผมวันนี้ ผมมีไมค์นะครับผมให้คุณสังเกตดีๆเนาะโอเคสำหรับน้ำหอมที่ผมจะนำมารีวิววันนี้ก็คือน้ำหอมของแบรนด์ Versace นะทุกคนซึ่ง Versace เนี่ยเป็นน้ำหอมที่ผมมีความรู้สึกว่าเขาทำน้ำหอมออกมาได้ราคาดีแล้วก็กลิ่นติดทนนะครับผมอาจจะไม่ใช่กลิ่นติดทนหรอกอาจจะเป็นกลิ่นที่มีความใช้งานง่ายนะครับผมประมาณนี้เนาะสำหรับแบรนด์ Versace นะครับซึ่งน้ำหอมของ Versace นะครับผมที่ผมจะรีวิวในคลิปนี้นะครับผมเป็นน้ำหอมที่มีลักษณะขวดเหมือนกับเป็นผ้าอบทุกคนถ้าคุณรู้จักกับผ้าอบอ่ะคุณจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีความหรูหราดูดีมันมีความพิศวงใช่ไหมซึ่งถูกต้องทุกคนผมรู้สึกว่า packaging มันดึงดูดผมส่วนกลิ่นนั้นจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวคลิปนี้เราจะพูดกันนะครับผมตัวแรกนะครับผมวันนี้เอี้ยวตัวไปเพราะว่ามันอยู่ข้างด้านหลังนะครับและ Versace ที่ผมจะพูดถึงเป็นตัวแรกก็คือ Versace ที่ชื่อว่า Versace Pour Femme Dylan Blue นะครับผมปิ้งนั่นคือตัวนี้ทุกคนซึ่งผมจะบอกว่า packaging มันอะมีความเหมือนผ้าอบคบชูมากๆทุกคนซึ่งมันมีความรู้สึกว่ามันมีความแปลกมันมีความเก๋มันมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันจะต้องมีกลิ่นที่มีความพิเศษใช่ไหมครับตัวนี้ออกมาในปี 2017 แต่ด้วย packaging แบบนี้ผมถามคุณจริงๆคุณจะนึกถึงอะไร ผมน่ะนึกถึงความเป็นกำยานผมรู้สึกถึงความเท่ๆผมรู้สึกถึงความ cool ๆใช่ไหมแต่น้ำหอมตัวนี้เบนเอ็กคอร์ดเขาบอกว่าเป็นกลิ่นของ Fruity Floral ทุกคนมึงกูงงมากนะครับแต่ว่าอ่ะไม่เป็นไรนะครับอ่ะตัวนี้ออกมาในปี 2017 เรามารับรู้กันโน้ตกันก่อนครับว่ากลิ่นจะเป็นไปทางไหนครับ top note เป็นกลิ่นของ Granny Smith Apple Black Currant Clover Forget Me Not แล้วก็กลิ่นชิโซะครับ middle note เป็นกลิ่นของ Peach Petalia Rose Hip Rose Jasmine ส่วน base note เป็นกลิ่นของ Musk White Wood Lilac แล้วก็กลิ่นของ Patchouli ครับทุกคนไอ้ Lilac ผมไม่รู้ผมอ่านถูกหรือเปล่านะแต่อ่ะเดี๋ยวเรามาพูดถึงน้ำหอมตัวนี้กันเลยว่ามันเป็นกลิ่นประมาณไหนครับเดี๋ยวผมจะแจ้งน้ำหอมตัวนี้ที่หลังมือด้านซ้ายผมนะครับ1 2 3ปึ้ง อ่ะโอเคหยดออกมาในระดับหนึ่งนะครับทุกคน อ่ะก่อนที่จะไปดมกลิ่นซึ่งดมไปแล้วเมื่อกี้นี้ก่อนอะไรเอ่ยให้ดู packaging อีกครั้งหนึ่งครับสวยดีเนาะถ้าพูดถึง packaging มันอ่ะอันนี้เป็นแบบขนาดจิ๋วนะครับผม4 5 ml เนี่ยจำไม่ได้ครับ โอเคทุกคน น้ำหอมตัวนี้ผมบอกตามตรงนะ กลิ่นมันอ่ะเหมือนกับกลิ่นอะไรสักอย่างหนึ่งที่สามารถกินได้ในตอนแรกนะครับผมน้ำหอมตัวนี้ ออกมาผมรู้สึกว่า packaging เขากับกลิ่นเขาอ่ะมันไม่ได้เป็นในแบบที่ผมคิดนะครับผมพูดตามตรงก็คือถ้าคุณเห็น packaging เนี้ยคุณจะรู้สึกถึงความลึกลับมีความเป็นแบบว่ากำยานอะไรอย่างนี้ใช่ไหม แต่อันเนี้ยทุกคนมันไม่ให้ความรู้สึกแบบนั้นกลิ่นที่ได้มาในตอนแรกคุณจะได้รับความรู้สึกถึงความเป็น fruity ทุกคน เป็น fruity ที่มีความรู้สึกลวกความ floral ขึ้นมา คือกลิ่นตอนแรกมา มันมีความเป็นน้ำผลไม้มากๆทุกคน แต่พอมันอยู่บนร่างกายของเราไปสักระยะหนึ่งอะทุกคน เขาจะเริ่มให้ความรู้สึกถึงความเป็นกลิ่นเหมือนกับ เป็นเหมือนกับแชมพู เป็นเหมือนกับยาสระผมทุกคน อันนี้พูดตามตรงนะ มันเป็นกลิ่น feel เหมือนกับแชมพู เหมือนกับยาสระผมที่มีความเป็น fruity ที่มีความเป็น floral ให้ความรู้สึกถึงความเป็นผู้หญิง ให้ความรู้สึกถึงความเป็นคนแบบน่ารัก มีความรู้สึกถึงความแบบ มันไม่ใช่น้ำหอมที่รู้สึกถึงความเป็นทางการจนเกินไปทุกคน ซึ่งน้ำหอมตัวนี้ถ้าดมไปอ่ะ ผมอ่ะไม่ได้นึกถึงความเป็นสีน้ำเงินเข้มขนาดนี้ครับ
Uh-oh.
อาจจะพูดถึงว่ามันเป็นสีน้ำเงินได้เหมือนกัน แต่ว่าเป็นสีน้ำเงินที่มีความใสๆ เป็นสีน้ำเงินที่มีความกังวาน ไม่ได้มีความ รู้สึกความลึกลับพิศวงปานนั้นน่ะ มันให้ความรู้สึกถึงความเป็นเครื่องประทินผิว เป็นยาสระผมที่คุณใช้ในชีวิตประจำวันครับ ถ้าคุณอยากได้ความรู้สึกประมาณนั้นอ่ะ คุณสามารถใช้น้ำหอมตัวนี้ได้นะครับ โดยกลิ่นของเขานะครับผมตอนแรกอ่ะ ด้วยโน้ตของเขาอ่ะ เขาบอกว่ามันมีความเป็น Granny Smith Apple ใช่ไหมครับผม ผมว่ามันให้ความรู้สึกถึงความเป็น Apple จริงๆนะทุกคน มันเป็นกลิ่นของความเป็น Apple Apple สีเขียวประมาณนี้ ไม่ได้เป็น Apple สีแดงนะครับ แล้วมากับกลิ่นที่มีความรู้สึกถึงความเป็นแบบ เบอร์รี่เบอร์รี่เล็กน้อยนะครับผมเป็นไปในเชิง blackcurrant ซึ่ง top note เขาอะโอเค ถูกต้องเป็นไปในเชิงนั้นนะครับผม ส่วนความเป็นกลิ่นของชิโซอะ ผมรู้สึกถึงความเป็น green green ของกลิ่นเล็กน้อย และมีความเป็น herb herb ของกลิ่นเล็กน้อยนะครับผม ส่วนกลิ่นของดอก Forget Me Not อะต้องบอกเลยนะครับว่าผมไม่เคยดมนะครับผมดังนั้น ถ้าโน้ตที่เขาให้มาในตอนแรกผมว่าถูกต้องเขาให้โน้ตที่จริงตามที่เขาบอกกลิ่นมันให้ความรู้สึกแบบนั้นครับ แต่พออยู่บนร่างกายไปสักระยะน้ำหอมตัวนี้จะเริ่มให้ความรู้สึกถึงความเป็นดอกไม้ มีความเป็น floral มีความเป็นดอกกุหลาบ เป็นกุหลาบที่รู้สึกถึงความเป็นเคมีเคมีบางอย่างที่อยู่ในครีมอาบน้ำอยู่ในแชมพูสระผมครับ นี่คือโดยรวมของน้ำหอมตัวนี้นะครับผม และสุดท้ายน้ำหอมตัวนี้พอมันติดผิวเราไปอ่ะความใสความกังวานในช่วงแรกมันก็จะลดน้อยลง และเริ่มกลายเป็นกลิ่นที่มีออกแนวแบบว่า เป็นกลิ่นมัสมัสเป็นกลิ่นไม้ๆทุกคน ซึ่งผมจะบอกว่าการฉายแสงของน้ำหอมตัวนี้ครับผมการกระจายตัวค่อนข้างที่จะดีในช่วงแรกนะครับผมแต่พอมันอยู่บนร่างกายไปสักระยะเริ่มเข้าสู่ระยะกลางๆ เริ่มเข้าสู่ middle note อ่ะเขาจะเริ่มกลายเป็นไอเบาๆรอบๆตัวให้เราได้กลิ่นนะครับผมเป็นน้ำหอมที่ไม่ได้ตะโกนจนเกินไป เป็นน้ำหอมที่ให้ความรู้สึกถึงความแบบจะว่าหรูหราไหมผมว่าความหรูหราของผมมันไม่ใช่กลิ่นแบบนี้มันให้ความรู้สึกถึงความเป็นแบบ คนที่มีความน่ารัก คนที่มีความเข้าใจง่าย ถ้าพูดถึงความพิศวง คุณคิดว่ากลิ่นยาสระผมมันพิศวงไหมล่ะ มันก็อาจจะพิศวงก็ได้นะครับผมเพราะว่าใครจะคิดว่ากลิ่นพวกเหมือนกับยาสระผมอะไรเงี้ยมาอยู่บนตัวแล้วมันจะหอมนะครับผม ซึ่งถามว่าอันนี้มันหอมไหม ผมว่ามันหอม มันเป็นกลิ่นที่มีความรู้สึกความสะอาด แต่มันไม่ได้ให้ความรู้สึกแบบความพิศวงเหมือนกับ packaging ของมันนะครับผม ดังนั้น ถ้าคุณคาดหวังว่า packaging แบบนี้มันจะให้ความรู้สึกถึงความพิศวง มันให้ความรู้สึกถึงความแปลกใหม่ มันให้ความรู้สึกว่า มันเป็นกลิ่นที่มีความลึกลับตาม packaging มันนะผมว่ามันให้ไม่ได้ แต่ถ้าคุณอยากได้น้ำหอมที่มีความใช้งานง่าย มีความรู้สึกความเป็นแชมพู มีความรู้สึกถึงเป็นเครื่องประทินผิวเวลาอาบน้ำอ่ะ ตัวนี้ตอบโจทย์แบบ 100% เหมาะสำหรับการไปเที่ยวเล่นไปเดินเล่นไปออกกำลังกายได้ไหม ผมว่าไปออกกำลังกายกลิ่นนี้มันก็ได้นะ เพราะว่ามันดูสะอาดนะครับผม คุณสามารถใช้กลิ่นนี้ไปเดทได้ แต่เที่ยวกลางคืนเที่ยวผับงดนะครับผม เพราะว่ากลิ่นนี้ไม่สามารถที่จะสู้คนรอบข้างได้เลยครับทุกคน โอเค และหลังจากที่ปี 2017 นะครับผมเขาได้ launch ตัวแรกออกมาแล้วก็ค่อนข้างที่จะประสบความสำเร็จนะครับผมเขาก็ได้ออกอีกตัวหนึ่งมาในปี 2020 ครับ นั่นก็คือ Versace Pour Femme Dylan Turquoise นะครับผม ซึ่ง packaging เป็นสีปิ้งสีฟ้าทุกคน ถ้าคุณชอบสีฟ้าผมว่าคุณน่าจะชอบน้ำหอมกลิ่นนี้นะครับผม นั่นก็คือ หมายถึงว่าชอบขวดนะครับผมไม่ได้หมายถึงกลิ่นนะกลิ่นเดี๋ยวค่อยพูดกันอีกทีนึงนะครับผมสำหรับน้ำหอมตัวนี้จะเป็นอย่างไรอ่ะผมให้ดูขวดก่อน เป็นลักษณะเป็นสีฟ้านะครับผมถ้าเป็นตัวใหญ่มันนะทุกคนไอตัวอักษรตรงเนี้ย มันก็จะมีลูกเล่นมากกว่านี้ แต่อันนี้เป็นขนาดจิ๋วก็จะ ย่อส่วนแล้วก็เป็นประมาณนี้นะครับผมแต่ก็ลักษณะคล้ายๆกันทุกคน top note เป็นกลิ่นของเลมอน mandarin orange แล้วก็ pink pepper ครับ middle เป็นกลิ่นของ guava freesia cassis แล้วก็ jasmine ครับส่วน base note เป็นกลิ่นของ clear wood musk แล้วก็ cedar ครับทุกคนผมมีความแปลกใจกับเขาว่า clear wood มากอ่ะสิ่งที่ผมสนใจน้ำหอมตัวนี้ก็คือมันมีกลิ่นของ pink pepper ในช่วง top note ครับทุกคนโอเคเรามาเริ่มดมกันเลยครับผมขออนุญาตฉีดน้ำหอมตัวนี้ตรงนี้นะครับผมอย่าเรียกว่าฉีดเรียกว่าแจะนะครับ1 2 3 turquoise turquoise นะครับผมอึ๊บอ่านถูกหรือเปล่าวะน่าจะถูกแหละนะครับอ่ะ ทุกคน น้ำหอมตัวนี้เอาพูดจริงๆเลยนะ ค่อนข้างที่จะมีความเป็นแอลกอฮอล์สูงมากในช่วงแรกคือจะเทียบกันกับตัวแรกอะที่ผมฉีดตรงเนี้ย อีเนี้ยตอนมาแรกๆอะมันไม่มีความเป็นแอลกอฮอล์ขนาดนั้นมันมีความม้อยๆมีความเปียกๆก็มีความเหมือนกับแชมพูอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แต่เนี่ยมาตอนแรกคุณจะรู้สึกถึงความเป็นแอลกอฮอล์เล็กๆแต่พออยู่บนร่างกายสักแป๊บหนึ่งอะ เขาจะให้ความรู้สึกถึงความเป็น citrus ทุกคนเป็นน้ำหอมที่ให้ความรู้สึกถึงความสะอาดเหมือนกันซึ่งตัวเนี้ยผมขอชื่นชมว่า packaging กับกลิ่นเขามันไปทางเดียวกันทุกคนถ้าคุณเห็นลักษณะสีฟ้าใสๆแบบเนี้ย คุณก็จะนึกถึงความสะอาดกลิ่นที่รู้สึกถึงความแบบว่าฉีดไปแล้วมันความรู้สึกเหมือนความอาบน้ำใหม่แต่เป็นความอาบน้ำที่แบบเช็ดตัวเสร็จแล้วนะ ซึ่งน้ำหอมตัวนี้ให้ความรู้สึกงั้นทุกคนมันเป็นกลิ่นที่เปิดมาด้วยกลิ่นที่รู้สึกถึงความเป็น citrus ซึ่งในกลิ่นของมันนะครับผมมันบอกว่ามันมีความเป็นเลมอนแล้วก็ mandarin orange แล้วก็มี pink pepper ในตอนแรกใช่ไหม ผมมองเห็นความเป็นเลมอนในนี้ผมมองเห็นความเป็น mandarin orange ในน้ำหอมตัวนี้ แต่ความเป็น pink pepper อะ ผมไม่ได้รู้สึกชัดเจนขนาดนั้นทุกคนมันมีความรู้สึกแบบว่าไปเป็นในเชิง
Uh-oh.
citrus นั่นแหละแต่ถ้าพูดถึงความเป็น pink pepper ของเขาอ่ะมันอาจจะไม่ใช่น้ำหอมที่มีความเผ็ดหรือเซ็กซี่นะ แต่มันมีกลิ่นบางกลิ่นที่มีความซ่าๆครับกล่าวคือน้ำหอมตัวนี้นะครับผมมันมีความรู้สึกถึงความเป็นเลมอนแล้วก็ mandarin orange ที่มีความซ่าๆครับแต่ความซ่าๆไม่ได้ซ่ามากไม่ได้มีความเผ็ดมากนะเป็นความซ่าที่ความแบบประมาณนี้ <laughs> ดูเข้าใจเขาว่า ไป เป็นประมาณนี้นะครับผมเป็น citrus ที่มีความซ่าๆเล็กๆนี่คือการเปิดตัวของน้ำหอมตัวนี้นะครับผม และกลิ่นหนึ่งที่ผมมีความสนใจในน้ำหอมตัวนี้ก็คือกลิ่นของความเป็นกลัวว่านะครับผมนั่นก็คือกลิ่นของความเป็นฝรั่งเนาะ เอาจริงๆนะทุกคน ผมไม่ได้รับรู้ถึงความเป็นฝรั่งที่แบบกินนะผมรู้สึกถึงความเป็นฝรั่งที่เด็ดมานะผมและตรงขั้วมันมีไม้ด้วยมันมีใบของฝรั่งด้วยมันเป็นกลิ่นของเหมือนกับเกสรฝรั่งไม่รู้พวกคุณจะเคยดมไหมเวลาที่ฝรั่งมันจะออกลูกอ่ะมันจะมีดอกฝรั่งแล้วมันก็จะมีความเป็นแบบ ยุ่มยุ่มยุยยุยอ่ะมีความเป็นเกสรดอกไม้มันมีความรู้สึกถึงความเป็นเกสรของฝรั่งครับมันไม่ได้รู้สึกถึงความเป็นฝรั่งที่เรากินหรืออีกในหนึ่งนะครับผมมีความรู้สึกว่ามโนจิตได้ว่า มันแอบติดกลิ่นของฝรั่งที่เป็นฝรั่งที่ในช่วงเม็ดมันครับไม่ใช่เนื้อฝรั่งที่เรากินแต่เป็นช่วงกลางๆไส้ๆที่เป็นเม็ดนี่คือน้ำหอมตัวนี้นะครับผมซึ่งถามว่ามันหอมไหม ผมว่ามันก็มีความเก๋ๆแปลกๆดีอยู่เหมือนกันนะครับผมอันนี้ไม่ได้แย่เนาะแล้วก็มันจะมีความกลิ่นกรีนเขียวๆกลัวกับกลิ่นที่มีความเป็นดอกไม้สีขาวในช่วงกลางของน้ำหอมตัวนี้นะครับแต่หลักๆของน้ำหอมตัวนี้มันมีความเป็น citrus มันมีความเป็นส้มมันมีความเป็นเลมอนที่มีความซ่าๆนี่คือโดยรวมของน้ำหอมตัวนี้นะครับผมแล้วก็พอมันติดบนผิวเรามันก็ออกเป็นแนวมัดๆแล้วก็มีความเป็นไม้กลั้วอยู่ซึ่งผมจะบอกว่าน้ำหอมตัวนี้ ตอนแรกอ่ะผมรู้สึกว่ามันติดไม่ค่อยทนรู้สึกไปเองเพราะว่ากลิ่นแบบนี้มันไม่น่าจะทนแต่พอมันอยู่บนร่างกายผมนะครับผมมีความรู้สึกว่าเขาค่อนข้างที่จะทนในระดับหนึ่งและถ้าคุณเบิ้ลสเปรย์หน่อยนะครับผมการกระจายตัวค่อนข้างที่จะดีนะครับผมไม่รู้จะพูดยังไงดีอะสำหรับตัวแรกกับตัวที่2อะตัวแรกอะผมมีความคาดหวังว่ามันจะกลิ่นกระจายตัวให้คนรอบข้างได้กลิ่นเยอะใช่ไหม แต่พอไปใช้จริงๆนะครับผมรู้สึกว่าตัว Turquoise ตัวเนี้ยมันค่อนข้างที่จะติดผิวผมได้นานกว่า แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเรื่องความติดผิวจะพูดตอนสุดท้ายเลย เพราะว่าการติดผิวของน้ำหอม 3 กลิ่นเนี้ยของ Versace นะครับผมพอๆกันนะครับผมโอเค ตัวนี้เหมาะกับการทำอะไร ถ้าคุณชอบกลิ่นที่มีความรู้สึกถึงความสะอาด แต่ก็เป็นความสะอาดที่มีความ citrus citrus และมีความซัสซ่าเข้ามาเกี่ยวด้วย ตัวนี้จะเหมาะกับคุณมากนะครับผมเป็นกลิ่นที่ไม่ได้ทำร้ายใคร แล้วก็เป็นกลิ่นที่ใช้ในชีวิตประจำวันได้ ถ้าคุณชอบแนว citrus ที่มีความซ่าๆหน่อย ถ้าคุณเป็นคนที่ไม่ได้ออกงานหรูหรามากจนเกินไป เป็นคนที่อยู่ในช่วงแบบว่าวัยทำงานหรือวัยเรียนน้ำหอมตัวนี้สามารถใช้ได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมสิ่งที่ผมจะบอกก็คือน้ำหอมตัวนี้สำหรับผมนะ ผมว่าตัวนี้อาจจะไม่ได้เหมาะกับการเดทมากสักเท่าไหร่ทุกคนเป็นน้ำหอมที่ใช้ในชีวิตประจำวันออกไปซื้อกับข้าวออกไปเดินเล่นออกไปคุยงานหรือไปทำงานอย่างนี้ได้
Uh-oh.
แต่ถ้าคุณจะใช้น้ำหอมตัวนี้ไปเดทผมว่ามันเฉยๆเกินไปสำหรับผมนะครับผมไม่ได้บอกว่ากลิ่นมันไม่ดี แต่มันอาจจะไม่ได้เหมาะกับการไปเดทและไม่ได้เหมาะกับการไปเที่ยวกลางคืน เหมาะสำหรับการออกไปเที่ยวเล่น แล้วก็ใช้ในชีวิตประจำวันทั่วไปครับโอเคน้ำหอมตัวต่อไปนะครับ น่ารักปะ คือผมเป็นคนที่ชอบสีม่วงเว้ยแล้วอีเนี้ยก็สีม่วงแบบม่วงม่วงนะครับผมและเป็นม่วงที่มีความแบบม่วงน่ารักน่ารักอะเป็นม่วงแบบม่วงอมชมพูเป็นอีกขวดน้ำหอมหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าเออสวยแล้วก็น่าเก็บนะครับสำหรับตัวนี้ออกมาในปี 2022 นะครับทุกคนตัวนี้มีชื่อว่า Versace Pour Femme Dylan Purple นะครับผมซึ่งโอเคชื่อมันกับ packaging มันอะไปด้วยกันได้นะครับผมและ อ่ะผมให้คุณเดาถ้าคุณเห็นสีแบบนี้คุณจะนึกถึงอะไรนะครับผมตัวนี้มีความเป็น fruity floral นะครับทุกคนเรามารับรู้โน้ตกันก่อนครับ top note เป็นกลิ่นของ pear bitter orange แล้วก็เบอร์กามอตครับทุกคน middle note เป็นกลิ่นของ freesia pomelo แล้วก็ mahonia นะครับผมไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะครับส่วน base note เป็นกลิ่นของ ambroxan Iso E Super Syncholine Virginia Cedar แล้วก็ Barbara Tree นะครับผมจากอย่างนะครับผมจะบอกว่าโน้ตอะค่อนข้างที่จะแปลกๆนะครับผมแต่ว่า top note มันเปิดมาในกลิ่นที่ผมไม่คิดว่าจะเป็นกลิ่นมันนะครับผมเพราะว่า packaging สีม่วงอะผมได้พูดกับคุณไปตั้งแต่แรกแล้วว่าเราจะนึกถึงพวกแบบ ผลไม้ที่เป็นเบอร์รี่ใช่ไหมแต่ฟังจากโน้ตมาแม่งไม่มีความเป็นเบอร์รี่เลยนะครับผมมีความเป็น citrus มีความเป็นลูกแพร bitter orange แล้วก็เบอร์กามอตครับโอเคมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาลองกันเลยครับสำหรับ Versace Purple ตัวนี้ครับผม1 2 3ปิ้งอ่ะตรงนี้แล้วกัน ชึบ โอเคทุกคนผมจะบอกว่าน้ำหอมตัวนี้ มันให้ความรู้สึกที่แปลกประหลาดนิดนึงสำหรับผมนะความแปลกประหลาดของมันอ่ะไม่ได้บอกว่ามันแย่นะครับทุกคน แต่มันเป็นกลิ่นที่ผมไม่ได้นึกถึงโน้ต top note ที่มันให้มาเลย ผมดมครั้งแรกสำหรับหอมตัวนี้ทุกคน ผมรู้สึกถึงความเป็นเบอร์รี่สีม่วงบางอย่าง อาจจะเพราะว่า packaging มันหลอกเรานะครับผมบางทีน้ำหอมอ่ะเขาทำ packaging มาแล้วบางทีมันสิงให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันจะเป็นกลิ่นนี้พูดง่ายนะครับทุกคน ถ้าน้ำหอมตัวหนึ่งอ่ะทำ packaging มาทำเป็นรูปองุ่นสีม่วงอะไรอย่างเงี้ย แต่โน้ตมันเป็นกลิ่นของ citrus แต่โน้ตมันกลิ่นของสตรอเบอรี่สมมุตินะ คุณก็จะรู้สึกถึงความขัดแย้งในใจแล้วเพราะว่าเฮ้ย packaging มันเป็นแบบนี้ มันควรจะเป็นกลิ่นอย่างนี้ใช่ไหมวะ ซึ่งน้ำหอมตัวนี้ใช่ครับทุกคน คือ โน้ตมันบอกว่ามันเป็นกลิ่นของความเป็น citrus มีความเป็นลูกแพรมีความเป็น bitter orange มีความเป็นเบอร์กามอตใช่ไหมครับ แต่กลิ่นที่ได้มาถามว่ามันเป็นอย่างที่ว่าไหม ถูกต้องทุกคน อันนี้นะครับผมน้ำหอมกลิ่นเนี้ย เป็นน้ำหอมที่ผมดมไปแล้วผมรู้สึกถึงความเป็นผลไม้ หมายถึงว่าเป็นน้ำผลไม้ mixed berry ครับทุกคน เป็น mixed berry ที่มีความหอมหอมเป็น mixed berry ที่มีความหวานหวานเป็นกลิ่นที่มีความหวานหวานเหมือนน้ำเชื่อมครับทุกคน ความเป็นกลิ่นของ citrus ของมันอะ มีให้ได้เห็นไหม มีครับทุกคน แต่มันมีความเป็น เหมือนกับน้ำส้มนะครับผม มันเป็นกลิ่นของน้ำส้มเอางี้ดีกว่า และเป็นน้ำส้มที่มีความหอม มีความหวาน เป็นน้ำส้มที่ใส่สิ่งบางอย่างมาที่ทำให้เกิดความนวลๆของกลิ่น ใส่กลิ่นบางอย่างมาที่ทำให้รู้สึกถึงความหวานๆนะครับผม เป็นน้ำส้มที่มีน้ำเชื่อมเยอะๆครับทุกคน นี่คือน้ำหอมตัวนี้นะครับผม ซึ่งถามว่ามันมีความเป็น bitter orange ไหม ผมว่ามันมีและมันก็มีความเท่เบาๆของเบอร์กามอตซึ่งเบอร์กามอตในน้ำหอมตัวนี้ เป็นเบอร์กามอตที่ทำให้กลิ่นมีความลึกมากขึ้น เป็น citrus ที่มีความน่าค้นหามากขึ้น ดังนั้นนะครับผมน้ำหอมตัวนี้ เป็นกลิ่นของน้ำส้มที่ใส่น้ำเชื่อม และมีความลึกลับของเบอร์กามอตเข้ามาเกี่ยวข้องครับทุกคน แล้วพอมันอยู่บนร่างกายของเราไปเรื่อยนะครับทุกคนน้ำหอมตัวนี้เขาจะเริ่มโชว์กลิ่นที่มีความเป็นฟรีเซีย ซึ่งกลิ่นฟรีเซียน้ำหอมตัวนี้ ถ้าคุณเคยดมน้ำหอมJo Malone English Pear and Freesia นะครับผมถูกต้องทุกคน มันจะเป็นไปในเชิงแบบ English Pear and Freesia ที่มีความเป็นน้ำหวานมากขึ้น มีความนึกถึงผลไม้สีม่วงมากขึ้น มีความเจือความเป็นแบบ น้ำเชื่อมมากขึ้นทุกคน ซึ่งถ้าคุณฟังโน้ตแบบเมื่อกี้เนี่ย มันมีกลิ่นของฟรีเซีย มันมีกลิ่นของ ลูกแพรใช่ไหมครับ ถูกต้องทุกคน หวานฉ่ำของลูกแพรมีความเป็นน้ำเชื่อม มีความเป็น citrus เข้ามากลั้วนะครับผม ถ้าคุณชอบ English Pear and Freesia แต่อยากได้ความเป็นเชื่อมเชื่อมขึ้นมาด้วย นึกถึงสีม่วงขึ้นมาด้วย น้ำหอมตัวนี้สามารถตอบโจทย์ได้ น้ำหอมตัวนี้ทำให้ผมนึกถึงน้ำหอมของ Katy Perry ที่เป็นสีม่วงๆครับทุกคน รู้สึกถึงตัวที่ชื่อว่าเหมียวใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะนะครับ น้ำหอมตัวนี้ให้ความรู้สึกแบบนั้นแหละ แต่ให้ความรู้สึกความฉ่ำมากกว่า หวานมากกว่า มีความรู้สึกพุ่งชนมากกว่า และมีความฉ่ำของความเป็นลูกแพรมากกว่านะครับผมซึ่งน้ำหอมตัวนี้ผมมีความรู้สึกว่าเป็นน้ำหอมอีกตัวหนึ่งที่ทำกลิ่นออกมาได้ดีแล้วก็น่ารักมากๆครับทุกคน ถ้าคุณอยากได้น้ำหอมที่มีความรู้สึกว่าคุณเป็นสาวน้อยที่มีความน่ารัก คุณเป็นคนที่ติดความเซ็กซี่ และก็มีความขี้เล่นอยู่ในตัวด้วย คุณอยากได้น้ำหอมสักตัวหนึ่งที่สามารถใช้ไปเที่ยวเล่นได้ ใช้ไปเดทได้ ใช้ไปทำงานได้ไหม มันก็ได้ แต่ก็เป็นงานที่ไม่ได้ทางการมากนะครับผม แล้วก็คุณสามารถเบิ้ลสเปรย์ใช้น้ำหอมตัวนี้ไปเที่ยวกลางคืนได้ทุกคน มันอาจจะไม่ใช่กลิ่นที่มีความทะลุทะลวงหรือมีความตบหน้าใครนะครับ แต่ ผมว่ากลิ่นเบอร์รี่เบอร์รี่มีความรู้สึกความเป็นเบอร์รี่แบบนี้ สามารถใช้ไปเที่ยวแล้วก็ตกคู่ได้เป็นน้ำหอมที่ค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์ตัวหนึ่งของ Versace ใน 3 กลิ่นนี้นะครับผมว่าตัวนี้มีเสน่ห์ที่สุดสำหรับผมนะครับผมนั่นก็คือตัวที่ชื่อว่า Purple ตัวนี้ครับผมจะบอกว่าถ้าให้ผมเลือกทั้งหมด 3 กลิ่นนี้ ให้เลือก 1 กลิ่นนะครับ ผมขอเลือก ตัวนี้ทุกคน ผมจะบอกว่าคุณก็น่าจะทายออก เพราะว่าผมมีความรู้สึกว่ามันมีความเป็นเบอร์รี่ มันมีความน่ารัก และมันมีความรู้สึกถึงความพิศวงเล็กๆน้อยๆของมันอยู่นะครับผม อาจจะไม่ใช่กลิ่นที่ เอางี้ถ้าคุณคาดหวังความเป็น citrus ในน้ำหอม 3 กลิ่นนี้ผมว่าตัวนี้มีความเป็น citrus มากที่สุดสีฟ้านะครับผม ถ้าคุณต้องการน้ำหอมที่รู้สึกความเป็นแบบแชมพูอะไรเงี้ย คุณอาจจะต้องไปตัวสีน้ำเงิน แต่ถ้าคุณอยากได้น้ำหอมที่มีความเป็นเบอร์รี่ มีความฉ่ำๆ มีความเหมือนกับเป็นน้ำผลไม้ มีความแบบ คือมันสวยอะสวยแล้วก็เซ็กซี่ขี้เล่นอะตัวสีม่วงตัวนี้นะครับผม ตัวนี้ตอบโจทย์แบบ 100% และน้ำหอมทั้ง 3 กลิ่นนี้นะครับผม ความติดทนน่ะ ผมว่าอยู่ในราว 3-5 ชั่วโมง ถ้าคุณฉีดแบบปกตินะ ฉีดปกติคืออะไรก็คือ 1 2 3 4 อะไรเงี้ย แล้วก็แบบเดินไปเลย แต่ถ้าคุณเบิ้ลสเปรย์หน่อยนะครับผม แล้วก็คือฉีดที่เดิมนั่นแหละ แล้วก็เบิ้ลไปสัก 2 ทีอะไรเงี้ย ให้มันติดผิวแล้วด้วย หรือติดเสื้อผ้าด้วยอะครับผม น้ำหอมตัวนี้จะอยู่ได้ประมาณ 5-7 ชั่วโมงนะครับผม อันนี้ก็เป็นโดยรวมของน้ำหอม 3 กลิ่นนี้นะครับผม ถ้าคุณชอบกลิ่นแบบไหนประมาณไหนก็ให้คุณไปเลือกเอา เพราะว่าส่วนตัวผมมองว่าแพคเกจจิ้งมันน่าดึงดูดแล้วก็มีความสวยงามนะครับผม แต่ว่าน้ำหอมของ Versace เซตเนี้ยผมก็ยังมีความรู้สึกส่วนตัวว่าคุณจะต้องไปลองดูไม่สามารถที่จะ bye bye ได้นะครับโอเคทุกคนปรบมือครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวน้ำหอมในครั้งนี้ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมก็จะบอกทุกคนย้ำเสมอว่าน้ำหอมที่ผมรีวิวไป ไม่ว่าผมจะบอกว่าผมเลือกตัวไหนก็ตามที ไม่ได้แปลว่าอีกตัวที่ผมไม่เลือกอ่ะมันไม่ดีนะ มันอาจจะไม่ถูกกับจริตกับผม และทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ว่าผมจะเชียร์ขนาดไหนหรือชอบตัวไหนมากที่สุด ให้คุณไปลองกับตัวที่เคาน์เตอร์ก่อน หรือซื้อขวดแบ่งก่อนนะครับผมมองว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ทุกคน ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกด subscribe ช่องผมเป็นกำลังใจให้กันและอย่าลืมกดกระดิ่งกิ๊งๆให้กันด้วย เราจะได้กลับมาพบกันอีกวันนี้ผมแบงค์ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับทุกคนจะพยายามตัดให้ดีเพราะว่าตอนนี้เสียงขึ้นจมูกมากเป็นลิเดียครับ ไม่ว่างจริงๆหรือ ไม่ที่ว่าก็คือไม่ลอยจ้าจ้าจ้า